สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับผมเจฟอร์ดซอนหอยเฮ้ยเจฟอร์ดเนสเจนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็มีเซตใหม่เข้ามานะครับผมก็ไม่ใหม่แล้วแหละก็ค่อนข้างนานแล้วนั่นก็คือ War Magic นะครับผมแต่ว่าวันนี้ที่เราได้มาจะเป็น War Magic ระดับ Legend นะครับผมก็ได้เกียรตินะครับผมอ่ายืมมาจากคุณนินี่เบลนะครับผมก็ status นะครับผมตอนนี้ก็เป็นบวกห้านะครับผมอ ยี่สิบนะครับผมก็แทบจะอ ยี่สิบทุกชิ้นเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ส่วนมากจะเป็นอ ยี่สิบแล้วก็จะมีบางชิ้นนะครับผมที่เป็นอ ยี่สิบสองนะครับผมก็ status โดยรวมนะครับผมใส่สามส่วนนะครับผมก็จะได้รับไปอ Attack นะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบ Crit Damage ยี่สิบนะครับผมแล้วก็หกส่วนนะครับผม Def หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม อ Attack ร้อยอ่าหนึ่งร้อยแล้วก็สเปรย์นะครับผมอีก หนึ่งพัน นะครับผมตัวนี้อ๋อไม่ใช่สเปรย์ครับขออภัยครับเป็น เอส พี นะครับแล้วก็ของแคสนะครับผมก็จะเป็นเบิ่มๆเลยตั้งแต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอ หนึ่งร้อยสามสิบจนถึงสองร้อยนะครับผมก็หลังกระทงอ หนึ่งร้อยห้าสิบกางเกงสองร้อยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผม status โดยรวมนะครับผมก็ฮิตอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับผมสเปรย์นะครับผมอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะครับผมแล้วก็อ่า เอช พี นะครับผม สองหมื่นสี่พัน นะครับผม เอช พี อยู่ที่ สองหมื่นเอ็ดพัน นะครับผม Crit Damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดแปด นะครับผมแล้วก็ Critical Damage นะครับผม สองร้อยหกสิบสามจุดแปด นั่นเองนะครับผมก็มี hit diff นะครับผมก็อยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับผมก็เป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะทำบางค่อนข้างยากนะครับผมตัวนี้ก็แต่ว่าถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างจะยากค่อนข้างที่จะเสียตังค์เยอะนะครับผมตัวนี้ก็ แต่ว่าตัว Special Attack นะครับผมก็เอ่อ Special Defense นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมเราจะเอาเซตนะครับผมไปเล่น พี วี พี นะครับผมแล้วก็จะมีการเอาไปลง war ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมว่าผมน่าจะไม่ทันวอลนัวนะครับผมเพราะว่า ดูดิคนอย่างเยอะเลย เอาเป็นว่าเราไปเล่น พี วี พี ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ เข้าไปที่ Ultimate หนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอหาห้องก่อนนะครับสักครู่ โอเคเมื่อกี้เด้งนะครับผมเข้าใหม่โอเคเข้าห้องศูนย์นะครับผมก็ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ War Magic นะครับผมระดับ Legend นี่ก็เล่นครั้งแรกนะครับผมก็ผมมองว่าค่อนข้างที่จะ ผมน่าจะเล่นไม่ได้โอเคครับมากัน ข้างดีเป็นหนึ่งที่จับ S เรียบร้อยสวยครับผมก็ผมเล่นค่อนข้างที่จะเป็นสายชอบจับนะครับผมโอบนดีวล ก็ผมเป็นคนที่แบบว่าชอบเล่นจับนะครับ แล้วก็ทีมมาดิ มาดิน้องมาดิมาดิน้องสวยนี่ เจ๋งจริงครับปะเออเออไอ้หลบหลบเออโอ้โห เกือบตายดีนะเนี่ยกันอีเยอะกด คิว ไปหนึ่งทีอ้าวได้มาสองเฉยเลยนะครับโยนตุ้มไปวิ่งวิ่งโยกจังหวะนี้เอ้ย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 มันยกไปเนี่ยโอ้โหลืมผมลืมเอาสอง เอส พี มาว่าและลืมอะไร มาดิมี E ละจังหวะนี้ ข้างดีจับทุ่ม S ผมติดมากเลยเอ้ยไอ้เหี้ยผมเป็นคนแบบติด S ข้างมากเลยนะโอ้โห E เลยเหรอพี่ คือกะไม่ให้ผมเล่นด้วยเลยเลยเนี่ยเห็นปะแล้วแบบบางทีมันเสียจังหวะ ก็ โอ้โห เกือบกูตายมันก็จะยิงกูอย่างเดียวเลยเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหพี่เล่นแรงเกิน ทีมกูได้จะไดนี่ มาดิมาดิน้องน้องมาดิโอ้โหระเบิดไอ้ซาดกด Q ไอ้โทษโทษโทษ กด Q ไปตายห่าไปเลยดิ โอ้โหโอ้โหแล้วดาบยกดาบยกเอ้ยอย่ามาอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้กด E โอ้โหกู E ว่าวจังหวะแรกกูจะบ้าแอะ กูโดนสวนเลยเนี่ย หายมาข้างดีเอสทีมน้องสวยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันเบาจังวะ สวยเอ้ยเกือบตายคู่ไหมล่ะมึง มาดิมาดิกดล็อกไปหนึ่งทีอย่าอย่ากูขอร้องอย่าอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกเออโอ้ โอ้โหโอเวอร์ฝั่งนั้นยังเยอะเลย มันก็หลายโพสฝั่งนั้นน่ะโอ้โหดูดิกด E ไปหนึ่งที ไปโอ้ กูท้อไปเฮียเซตมันกากหรือกูกากวะ มาดิมาดิอย่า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 เพิ่งยกอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกอย่าโอ้โดนลัดอีกกูโอ้ โอ้ยเออเออกูท้อมาดิมาดิกด E ไปหนึ่งทีสวยได้มาแล้วตัวหนึ่งกูยกโดนเลย ยกมาทั้งเกมเพิ่งจะโดน โอ้โหเฮ้ยให้มันตีเราก่อนให้มันตีเราก่อนนะอย่า กูยิ่งไม่มีมานาเล่นอีเหี้ย มานาก็หายากชิบหายเลยโคตรจะถึกเซตอะไรก็ไม่รู้บนดีกดยกสวยได้มาหนึ่งตัวสองตัวสวยขอบคุณเพื่อนครับเอ้ย แล้วนาย ดับเบิลยู จี เรามานี่ดิ มาดิมาดิมาดิ come on come on come on กดยกเออกดยกอะไรวะกด E ดิเออยกไปหนึ่งอ่ะฮะ โอ้ ไปเล่นไปไปเล่นคนเดียวไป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 เล่นคนเดียวไปโอเวอร์ไปกูเริ่มจะไปชอบโอเวอร์แล้วกดล็อกไปครับผมมาจังหวะนี้มุดมา ข้างดีเออโทษกูข้างดีอะไรละบนดีโอ้โหแล้วก็ ดับเบิลยู จี กันขนาดนี้ โยกยกหนึ่งทีโอ้มึงไม่ให้กูเล่นเลยมั้ง ขอยกหน่อยทีนึงขอยกหน่อยครับพี่ครับพี่ครับ พี่โอ้กูไม่ทันได้เล่นเลยพวกมึงก็ยิงกูเกินบางทีอ่ะ โอ้โห กด Q กด Q ทำไมมีโล่เขียวกด E ไปหนึ่งที กด E ไปกี่ทีกูก็ว่าวทุกที แล้วกูก็โดน E คือไม่ให้กูเล่นเลยดิ มาดิมาดิน้องน้องมาดิ เตะยกสวยสวยยกสองเบิร์มเบิร์มเบิร์มปั๊บเอกจะเออกด Q เพื่อเอาเหมือนกูหลอนนะกด Q เพื่อหลบแต่ว่ามันไม่ยิง <laughs> เหลือเจ็ดวิเจ็ดวิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยตายได้แล้วเนี่ยเอ้ยเฮลมีเฮลมีกดยกสวยตายมึงตายไหมทันไหมไม่ทันอ่ะกูแพ้เพิ่งเห็นเออ เออเล่นโคตรยากเลยอ่ะแม่ง เออ เล่นแพ้ตาแรกไม่เป็นไร เดี๋ยวกูไปเล่นรอบสองก็ได้วะแต่ว่าอู้แต่ว่า เล่นยากอยู่นะถ้าเอามา พี วี พี นี่ค่อนข้างที่จะแบบ โอ้ต้องมี step อะรู้จังหวะในการ E อะแบบ แล้วเล่นครั้งแรกอะโคตรโศกกังโศกกึ่มอะ เซตเป็นหมื่น เล่นยี่สิบบาทโอเคมารอบสองเพื่อไม่การไม่เสียเวลาครับผมก็ ขอแก้มือหน่อยละกันแป๊บหนึ่งนะ ทีมเดิมปะวะเฮ้ยฝั่งนั้นโอเวอร์เหมือนเดิมอีกแล้ว อย่างเยอะเลยมาดิทีมนี้น้องสวย พวกอู้ไม่ตายกูโดนคืนแล้วเนี่ยเฮ้ยเตะเตะเตะผมหน่อยครับพี่สวยสวยเตะผมอีกครับพี่พี่เตะผมอีกอย่าทิ้งผมสวย ขอยกหน่อยครับยกมาสองเบิร์มเปิดมาสองตัวแบบนี้ชนะหรือเปล่าลาเล่นลาเล่นมุดมาหนึ่งทีพี่ตีผมหน่อยครับพี่พี่ตีให้มานะผมหน่อยโอ้โหโอ้โหโอเวอร์ทีมนั้นสามตัวเพิ่งเห็น เอาอีกแล้วโอเวอร์ดักกูแน่เลยเนี่ยตั้งสามตัวเออเจอเอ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 าอีกพี่เอาอีกขอมานาหน่อยครับขอมานาหน่อยครับเอาตาย น้องกูสวนไปดี โยกโยกไอ้เชือกปุ๊บหลบหลบหลบไปดิจิตอล ขอยกหน่อยครับขอยกหน่อยครับเอา กูกด F อะไรเยอะแยะเนี่ยสวย มึงโดนหายเปล่าสวยเอ้าโอ้โหไม่ตายกด เอ อี เอ อี เพื่อใคร กู เอ อี เพื่อใคร for who นี่ยกไปสวนโอเคก็คืออันเนี้ยถ้า เก่งนะครับผมถ้าเก่งจริงๆก็คือยกโดนนะเมื่อกี้ก็คือแบบมันจะเป็นจังหวะแบบว่าไอ้นี่ จังหวะ action ของเกมนะครับผมแต่ว่าผมเล่นไม่เป็นเออเออ เนี่ยมัวแต่คุยไอ้เหี้ยมันหายหมดเลยเนี่ยยิ่งหายากอยู่มานี่ดิกูแขนกูแขนมึงทำให้กูแขน มานี่ดิเอ้ย เออมึงทำให้กูแขนกูเตะทิ้งแม่งมานี่ดิ แขนกูแขน วิ่งวิ่งมุดมาจังหวะนี้เออ แม่มานี่ สู้กับโอ้โหยิงแบบยิงไม่เผื่อแผ่ใครเลยเออ ใครเตะมันมาวะเออแล้วกูลืมกด สอง เอส พี อีกแล้วเนี่ย โอ้โห คืออะไรเอ่ยกูเป็นบ้าเลยเนี่ยยกมานี่มานี่เบิ้มเบิ้มโอ้โหวงโคตรกว้างเลย เบิ้มมาดิมาดิน้องน้องเกี่ยวคอฟาดตึม สวยสวย ไอ้เหี้ยกูโคตรตกใจเลยเมื่อกี้คิดว่าโอเวอร์ฝั่งตรงข้ามหลบเดินหลบเดินหลบอีกโชว์อ้ามัน W ไอ้สัตว์ กูอีแม่งไอ้เหี้ยมานี่ลงมาสวยเพื่อน ตีผมหน่อย เอ้ยตายปะเนี่ยเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายมาดิมาดิกด E ยกสองเบิมวิ่งวิ่งวิ่งไอเอ๋เอ๋วิ่งหลบหลบกูหลบหมดไอ้เหี้ย W ไอ้เหี้ยพักกูว่านั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย เออกูจะบ้า มาดิน้องมาดิพี่ขอ E หน่อยครับได้ยกได้มาหนึ่งโอ้โหมันมันเล่นตา W ไปอีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีหลบสวยเอ้ยบนดีหลบได้วะไอ้เหี้ยสายอะไรวะเนี่ยโคตรโกงเนี่ย มานี่น้องน้องจะไปไหนมาหาพี่หน่อยน้องเอาตาย ปั๊มอย่าอย่าอย่ายกกูนะไอ้เหี้ย เอ้ยอย่าโอ้โหใครมันทุบวะแล้วกูโดนยกแล้วเนี่ยกูว่ากูว่าแล้วไอ้เหี้ยเออ แล้วไอ้ลิงก็เดินมาอยู่ใกล้กู โอ้โหเอาทีมหน่อยเพื่อน แพ้โดนยกอีกกดคิวหลอนกดคิวหลอนหลอนไปก่อนอ้าวโดนเตะไอ้ชิบหายโอ้ เกียร์โอเวอร์อ่ะ อย่าให้กูได้เอาไซเบอร์โคมาเล่นนะมึงแต่เถอะมานี่ดิน้อง โอ้โห มามายกยกเตะเพื่อยกโอ้โหโดนลัดอีกแล้วกูกูจะเอ๊ะเอ๊ะกูไม่ยกหรอกนี่มาดิ กด E เพื่อใครไม่รู้แต่กด E ไปก่อนเพื่อชัยชนะครั้งนี้สวยกูชนะไอ้สัตว์ เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เราก็ได้ เอ็ม วี พี เราก็ได้ที่หนึ่งรอบนี้เราก็ได้ที่หนึ่งเราก็ได้ เอ็ม วี พี คนมันจะเก่งอะแก คือคนมันจะเก่งแกเข้าใจปะ โห คือไม่อยากจะอวยตัวเองว่าตัวเองเก่งหรอกแต่ว่าแบบรอบแรกคือแบบเป็นการซ้อมมือไม่เคยเล่นไงรอบสองเอาจริงเหรอฮะ เป็นไงโอเคเล่นสองรอบพอรู้สึกแบบ กูเกลียดโอเวอร์เกินเดี๋ยวต่อไปเรา ไปรอเล่นวอลดีกว่า เพราะว่าเหมือนจะมีวอลนัวแต่ว่าตอนนี้เวลายังไม่ถึงเดี๋ยวตัดไปตอนวอลนัวเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอเคครับผมก็ตอนนี้วอลเปิดแล้ว ก็คือเพิ่งรู้ตัวมันเริ่มไปสี่นาทีละ คือสามนาทีก่อนละโอเคเดี๋ยวเราไปขอเติมมานาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปขอเหลาแก้วก่อนตอนนี้ขอเติมมานาก่อนจ้าแล้วก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่จะไปอีเสาเลยละกัน โอเคครับผมก็แก้วแตกไปหมดละเดี๋ยวเรามาลองอีเสาดูเดี๋ยวเราลองแบบ แบบระยะดีกว่าเผื่อแบบว่าความกว้างของมันจะมีประโยชน์หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาลองสักตรงนี้ก่อนละกันตรงนี้อ่ะมาก็ผมว่าคิดว่าโดนปะแกว่าโดนปะ เบิ่ม พัวเฮ้ย โดนมึง เฮ้ย อีระยะไกลโดนแชมป์ไม่ได้นะชุดกระป๋อมอ่ะอีแชมป์มาระยะสุดขอบวง เพิ่ม เฮ้ย ได้เฉย เดี๋ยวเรามาเมื่อกี้เข้าโอ้โหเกือบหกแสนเลยนะเรามาอีไปชิดดีว่ามันจะแบบมีบั๊กดามง damage อะไรหรือเปล่าเบิ่ม เฮ้ยก็ไม่บั๊กก็แรงเท่าเดิม ก็แรงเท่าปกติ ก็ทีละประมาณห้าแสนหกแสน ก็ได้อยู่ อีไปเบิ่ม อีกทีนึงมา เบิ่มโอ้โหได้มาเกือบโอ้โหได้มาเกือบหลอดครึ่งเลยนะถ้าแบบเติมเต็มยี่สิบเอ็ดนะ แล้วคือกว้างมากคือแบบโอ้โห โคตรจะมีประโยชน์ เดี๋ยวเราไปเติมมานาอีกรอบหนึ่งละกันเดี๋ยวก็จังหวะที่เราเติมมานาเดี๋ยวเราแบบไปลองอีเสา เอ้ยอีแก้วเมื่อกี้เราอีเสามาแล้วเดี๋ยวเราไปลองอีแก้วกันดีกว่าเดี๋ยวข้ามไปตอนที่จะไปอีแก้วเลยแล้วกัน โอเคครับก็ตอนนี้มานาเรา สามพัน ละมาเดี๋ยวเราจะไปเหลาแก้วสักนิดนึงเดี๋ยวให้มันแบบว่า แบบเห็นเลือดก่อนว่าลดถึงไหนแล้วนะก็ เดี๋ยวเราตีไว้สักประมาณปลายๆ A อ่ะโอเคพอแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลอง E ดูนะครับไปค่ะ เบิ่ม เฮ้ยไอ้เชี่ย A เลยนะมึง หายไปตัว A เลยนะ คือแรงอยู่นะ เอางี้ คือถ้าได้ยืน E แบบ แบบเต็มๆมาแบบคือหลุดไปอ่ะแล้วได้ E อ่ะ คือโคตรโหดนะ โอเคก็เราได้ทดลองตั้งแต่ พี วี พี ละ แล้วก็เอาไป E แก้ว E เสาดูแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ยมันเหมาะกับการเอาไปลงวอลมากกว่า เพราะว่าดูจากสภาพและที่กูเอาไปเล่น พี วี พี ตอนนี้คือไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเล่นโหดหรือกูเล่นกากอะไรยังไงก็ไม่รู้แหละ น่าจะอันหลังแล้วน่าจะกูเล่นกาก ก็ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเหมาะกว่า อันนี้เขามีวอลนัวอยู่น่าจะเต็มไปแล้วแหละ กูว่าน่าจะเต็มไปแล้วแหละ ไม่ไม่เข้าไปดูดีกว่านะ โอเคก็เซต War Magic นะครับผมก็จะมีตั้งแต่ระดับที่มัน E ได้นะครับผมเป็น Rare Legend นะครับผมแล้วก็ Ultimate ถ้าเป็น Legend ที่ผมใส่อยู่นะครับผมจะมีวงเห็นปะสีชมพูใต้เท้านะครับผมแล้วก็มีออร่านิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็เซตดั้งเดิมนะครับผมก็สามารถใส่ได้นะครับสวยเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ทับโคนนะครับผมมาในธีมอ่าดำชมพูนะครับผมก็จะเป็นแบ็คพิงนะครับผมก็เป็นอ่าทีมบลิงนะครับผมผมก็ทีมบลิงเหมือนกันนะครับผมก็ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู status นะครับผมแต่ละชิ้นคร่าวๆนะครับผมใครที่ดูไม่ทันก็แนะนำกด pause ไปได้นะครับผมก็ค่อนข้างจะไปเร็วนะครับค่อนข้างรีบนะครับผมทรงผมนะครับผมก็ชิ้นแรกนะครับผมใบหน้านะครับผมมือนะครับผมเสื้อนะครับผมอันนี้กางเกงนะครับผมแล้วก็เท้านะครับผมหลังประดับแล้วก็แหวนนะครับผมแล้วก็ใส่ครบสามส่วนนะครับผมก็จะได้ status ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีหกส่วนส่วนเก้าส่วนนะครับผมก็จะเป็นเพิ่ม skill นะครับผมแล้วก็ E พิเศษนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็เซตนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมที่แบบว่าขี้เกียจอยากจะทำเองนะครับผมหรือว่าอยากจะได้แบบว่าเป็นครบเซตไปเลยนะครับผมเซตนี้ก็ขายนะครับผมขายอยู่ที่อ่าน่าจะตั้งราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็สามารถไปต่อรองได้นะครับผมสักแบบ แปดพัน เก้าพัน นะครับผมน่าจะขายนะครับผมก็สามารถติดต่อได้นะครับผมที่ วี เก้า นะครับผม วี เก้า ตัวละคร เอ็น เอ็น บี เอส นะครับผมเดี๋ยวผมไปหาเขาเลยละกันเพื่อแบบ นึกไม่ออกว่าใครเพื่อเจอตัวปลอมก็ระวังตัวปลอมกันด้วยนะครับผมก็ตัวจริงอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ เอ็น เอ็น บี เอส นะครับผม วี เก้า นะครับผมตัว ห้าสิบสอง นะครับผมเวล ห้าสิบสอง นั่นเองนะครับผมก็นี่ร้านของเขาก็ติดต่อได้เลยนะครับผมในช่องทางนี้นะครับผมหรือว่าทักเฟซ FAN PAGE ของผมมาก็ได้นะครับหรือว่าจะทักอ่าเฟซส่วนตัวของ เอ็น เอ็น บี เอส เลยก็ได้นะครับผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับผมเอ่อนินนี่เบลนะครับผมก็ชื่อเฟซว่านินนี่เบลนะครับผมก็ติดต่อได้เลยนะครับผมก็ ไม่มีราคาพิเศษนะครับผมถ้ามาจากช่องผมอะไรเงี้ยก็ไม่มีราคาพิเศษนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามนะครับผมใครสนใจก็ไปซื้อได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กับผมด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวก็จะพยายามนะครับผมขยันลงคลิปบ่อยๆนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ